สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกทุกคนได้ยินดีตอนรับเข้าต่องเฮมาน้อยสาวลาาสบายดีตอนรงเฮียีหลังจากที่ละน้อยมาเต็นากับเมียา็ฝนลายเอาแท้เอาว่าพากันกลับคิดว่ามันขึ้นไวเลยได้หันพวกว่าบได้มัดเข่าประมาณขนาดก้านที่ลกไวขนาดยังเหลือประมาณสามมัดอีกแหละบ่าในมัดพากันมาปะปะปะฝนเพีองเลียนยังไงเลยพวกฝนลาย ตอนออกมาค่ะมันกิบบนัเพราะได้ตกแห้งบปนไดล่ะพอดีมาต,ตากอยู่แถวตึงกลางทางล่ะแห้งแท้งวกลับมาหออเทียนล,ละน้อยเปียกอันยอดกับแม่เขาอัดห่อก่อนแม่ขี้คนละคันแม่ขี้ซ่าละน้อยขี้ไว้มาหอดบ้านกินข่าเรียบร้อยแล้วพีซีเขาหน่ะพากันกินเข่าอิม่มหมดละแต่ว่าเขาสีมาเห็ดแนวกินไว้เมื่ออื่นไปนาเพอว่าวสิไปตั้งแต่เศร้าเลยพีซีแบบว่ให้มันเสีเยเวลาะนา เขาเสียดอกเป็ดไปกินน้ำมื่ออื่นนี้จากมาเรียบร้อยละไอ้ายมันจัดก,การให้แล้วน้อสิมาเป็ดเป็นอกเป็ดสมุนไพรไว้กินนาไว้กินดำนามื่ออื่นแบบไปแต่เศร้าลูกมาแล้วก็มีแต่อาบน้ำแต่งเครื่องแล้วก็ไปเนียน้ำกินมากกับห่างไว้ตแต่ให้แรงน้อสิมาลวกกันไงบนอ้วนบ้วนโม่นหนึ่งมันคือแบบอันนั้นคนแบบเจ็บตุ้งง่ายดิษีเย เอาท่านี่ก้อนเหรอได้ปะโอ้ยีเจือลงหัวโตมเขาหัวเลยวะหาเอาท่านี่มาตัวใหญ่มากเลยแม่บอกว่าอันหัวเลยน้องมันหนึ่งหัวเลย เปียกในนรกง่ายเลยวัวขุนบัวขุนเ่ยมันยากก่าไก่ไก่ง่ายบพ ทีนนน่นียกตวเองข้าวอีกย่านเราปรุ๊บโอ้แม่ไหนบอกป้าตัวแบบไงนเนาะเป็ดเถิกปนี่แม่ล<ม>งนามมือดีสอกไอตัวโซกดีแท้ไปเมื่อนี้หแนหละน้อยได้กินปิ้งส้มกับขา้าว มื่อเรียได้ตู้มันมาจะได้กิดอบเป็ดเด็กเสือกแนแ่ไปไปกินดำน้ำมืออื่นแล้วเขากระสีต่ำกระปุ้นพ่อมืออื่นนะเห็ซีเพียต่ำกระปุ่นเจ็บขึ้นยากสีห่างพวกอันห่างประเด็กเป้งนัวไปก่อนเพราะว่ามือนี้หันไปแบบโซมีลูกนะมันกระเทือนบ้ได้ห่างเอยียงไป,จไปเจเจเจด้ียกว่าเดียวอาหารเนี้ยมันกินง่าย,ายๆ,ๆ่นะซะคนกันหน่อยเดียวเด้ก มื่อเนี่ยกะหลายคนเขาก็สิหางแล้วไปต่ำจีนนี่รากเป็นนี่นะลดกก่อนพอมา,มาเป็นโมเมนต์สองตีแล้วว่าเปรี่ยนเนี่ยเด็กรดินเกียงบอ่อสองตีแล้วบ,บ่อ โอ้หดีไม่มาหุณตัวแต่ใส่ใส่โอ้คน,น,นบัวบุมีหลายปันหดใครเนี่ย แม่ขั้นขั้นเป็ดน,น้อยแล้วมันคสีขนบัวหลายมหม,มยหด,ดแม่ห้อนเดูสิตายก็เย็นเขาลุกเขาจะแต่ว่าลุกตอนห้อนๆนี่แหละค่ะมันออกตีมันลุกเป็ดน้ำกัน,กนดื้อข้ากันเสี่ยนเอาล้อยเสาล้อยสามสิบมัดุณได้มือนี่นะ ได้ยูคันฝนโบตกโบไลฟ้าโบห้องมาน่ะปัญุไลอยู่คันบอนั่นน่ะจะได้เท่อันนี้ปัุไลก้นกันเลยเาขาหันย่านฟ้าด้วยู่กางให้นาเนาะมูแต่ย่านเป็นอย่างนี้ได้ก็ได้กลับปันมานนทางเตี้ยงเตียงมัทาง สมูนแล้วค่ไขสีสุกนี่นะโ oh, อ้เต็เใส่แบบสมุนไพ้รลลายๆหยูช mm hmm. ิง,ไงนไข่ค่าขิงตีแบบไงเต็มตันสองโลเริ่มสามลเพิ่ไปเป็ดั เจ็ดๆเจ็ดเือเรียกมาดุนเืดแล้วตีเตี๋ยปาย ป้าเท่าอยู่นงะนี้ยีสปกติเปียเท่ามันจะมีขนกันหลายบันไดนะลลกง่ายจะมาขนนอนะ้อยอะไรเนี่หลายวันแล้วจะได้ออามาล้นไฟล้นหนนะั่นก็จะเอาไปคั่วได้ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งยนะังลลกเป็ดบหมด้ล <c oughs> เอามาล้นใ้ขนมันออกมือไม่ขนบัวไม่เป็นผลแบบ ขนฝอยๆฮะนะท่านขนวัวฮะไม่ใช่เป็นแข็งๆเดียวอันนี้มันขนแบบขนเป็นขนแบบนุ่มๆน่ะหลายแท้หลายว่ะมีสีหลุบโบกเดี๋ยวมาลนไฟเป็นใหม่จะก้ทาถ่าขนเป็นถึกใหม่เป็นท็ากระชมาต่ำเครื่องเคียงไว้ทานเซลฟูจิงไค่อาเช็ดโอเปตสมุนไพรผู้แหลก เร็นตอนเศ้าคนเนี well. ่ยมาิลซีรสตเป็นอะไรกันปุุงแล้วแบบข้างกหมองว่าให้มันอบๆอๆอยู่บนชื้นจะสีเปื่อยบ่เป็ดนี่สีต้มสีอบเปประมาณสิบแปดชั่วโมงคนเนี่ยจะหุไข่ละลายๆกลายเป็นอบเป็ดสมุนไพร สองจิตสองใจว่าค่าเนี่ยนะสิต่ำใส่บอกรือว่าสิเอาใส่ออเป็นตอนพัวเป็นอะเป็นค่ายเกลอวยรแบบีใส่ในหนึ่งซะอย่าลื่เอาใส่เป็นตอนเนาะเ้า,ยายตัดไปยางมันบกหงส์กแยาเนาะตัมน้วเอาขนเป็ดติด เหมดกลางเลยเริ่มเห้จากพมงเนาะนี่เนาะเริ่มเหยตัง้งแต่โมงเลยวะมันตั้งแต่หกปุณ่ะ <c oughs> ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงยังและวพีบซ น้อยในเวลาไปกับเป็ดตัวนี้หากระเ็ดขัวมาฝากตอนมันจะร้อยละมาเริ่มอบกันเลยก็สิอบบดชื้นเลยนะมือนี่นะก็ชิมยากขนาดมันหยาบตัดตอนกันยากยากกลัวมันเท่าลนะ่ะจะปีแล้วเป็ดตัวนี้กะว่าดูมันหดปีป่ายแล้วว่าเป็ดตัวนี้นะ หลางจากที่เย็นปรุงที่อย่างอบไปห้องประชิดแน้นางเฝ้าตื่มไฟแหละแล้วมันนั่งกาให้เป็นสุกแล้วห้องเครื่องเข้าไปนอนดื่มชาดิ้นเปล่าไอ้ที่ทเอาาตื่มไฟได้ตอนนอนนะโบราณเราบกเบืเ่อเลือกปลากระไหลจนเราเต็มซาม ตัวใหญ่มากเลยชไม่ยอเป็ดเ,เ,เชาวนะคนก็ไลหลาย,ลายคนไม่น,นะน้อนถึงวัวนะธรรมาดาเลยอาสมพนั่ใสเครื่องเครื่องสมุนไพรที่เขาต่ำลงไปเลยว่าได้กลิ่นดดเตือไปได้อบเป็ดส่วนหลายเป็ดเท่าเลยนะเขาเอาไปปิ้ง บอกูไไน้อใส่เลวเปื่อยไว้ทำไหมทมาให้เาไหามส่วนละน้อยปีนปีนใหญ่ให่ไปยังไงอบเนี่ก็ต้องได้อบด้ว้เดี๋ยวมาเปื่อยพี่เด็กิโลเน่จะมาปุ่นใส,ส่น้ำปลาเอาใส่พร้อมกันเลยวะหรือว่าบอ้แอม เอามาให้ไหนไหมเั็มวยสองวยแต่แล้วมันเปืเ่อ,อยแทะบมันเปื่อยรมก่างงน่ใส่เอาหลายเดวว้ะ่เป็บหลขมมวนี่สิบคนคนคนิดอ้นขนข้นตาอสิแบบ จับแผ่นย่างงหญ่แลวมืออนนี่อันนี้ก็คือจะเป็นคาที่เขาซอยเอาใส่แบบนี้ตัวต่ำก็ต่ำต,ตัวซอยก็ซอยเดี๋ยวไปอันดียวกันทำิ่งไข่มาลงเป็นหัวก่อนใช่อร่อยอร่อย แค่งกันบบ่มือนแค่งกันกับเบตูสามคนเครภายในสามหน้าที่อดสิทั้งหลกทั้งหมัดห่ามมัดใหญ่หมัดน้อยห่ามมัดน้อยได้มื่นส่วนอ้ายกับเอ้ยตูพาเห็ดอันนั้นให้แม่เป็นคนใจ หลังวันสามไอด้วยนอ้องลูกกล้าแข่งกันลูกพ่อมัมดพอ่อไปซีได้หลายหางเ็ปมันน้อยพอ่อจะกินวนมือลูกกล้าหลายคนเมือ่อสองเป็นลูกเงาเหงาใส่หน้าไปเลยนปิดหอมกดีวาวเอาซี่ขวป็นหอมก่อนแล้วไปใส่หน้าลายๆปาไว้อบอบอบ เริ่มข้างนี้แมน่นั่ตอนจากมุ่งลงไปในบริเวมุงประมาณแปดมงแปดงสามสิบห้านี่แหละอาเห็นน้องกินเลยไปน้มือเนี่ยนะโดนได้โดนัวมันเปียกยงไงนะกิดโด,ดนเติบได้หลบก,กันเขาให้เวลาไปประมาณสามสิบสี่สิบนาทีมาครัวอีกหลบแล้วเขา ามะาพเผาอีกรัวขนน้อยน่นะมันหลายขันมะพผาแล้วมันมันโบออกหลกุดโบออกเจ็บมือหลายคนดเผาพันก็นเป็นเศร้านาทีมาอันครัวอีกครัวอีกจัดกตอนอีกอปั่นครัวตรงไว้น้อยนะเนาะใส่ิืมขึ้นแล้วเก็บเริ่มเนี่ย ใช่คนสุกในนึงแล้วเ้ากระสิกวางเปล่าได้เป็นอกต่อไปแล้วน้อนกระสีเข่าป anyway. เป็นนอนลูกกาเบิลมือเมื่อยฝนตาก totally ตันได้ตอนนี้ตาตาพูดได้ว่าตายอย่างก็อตาเทิบบวะตัวอยากนอนนะน่ะนอนสวยกันได้นอนไม่เดียวนึงตัวนอนอยู่แล้วฝนฟ้าลงมาฝนจากไฮนามาละตาเอ้ย ปกติตาจะซึนแบบนี้จะจะตาเดิมอยากนอนเร้วคนเป็นยังไงหวังว่าคนจะเปเื่อยเด้ตื่นมานะ่ะเกลือก่อนต้องได้ใส่เอาเกลือใาไว้เพราะจะได้ตื่นหน้าไหล โบ้ด้วยตุกเดียวบนห่วงเป็ดค่ะเบื้องนี้ก็ชิลไซประมาณกายเป็ดมาประมาณสามสี่ต้นนึงกูแหละสจบสามมาปิดไว้กัน เามาลุ้นน้ำกันว่าิบเปลือยบอร์คลิปสี่ใส่น้ำหลายๆตืมไฟไว้พอหลายๆมาลุ้นน้ำกันมืออื่นจะเป็นียวได้มือหนักจุดเหนียแล้วแหละตืมไฟไว้แล้ว,ว,ลวนะคะสิเทียวมาจบตอนนี้เรามาพอไปหยาดแอวก่อนปาไป สบายดีตอนเศร้าด้อยทพีตัดมาตอนเศร้าก็คืออบปิดสุกเรียบร้อยแล้วนี่อบป็ดสมนุนไพรละน้อยเมื่อคืนในเบิดคืนบ่ได้รับบ่ได้นอนเข้านอนก็คืคอเป็นส่สียอาบน้ำแล้วก็บสิบโมงปายนี่ทิพีแม่กับอ้ายเป็นซีนแล้วถือว่าโอเคแล้วรสชาติกับผูดีแซ่บ น้ำนี่อยากหลายเพราะว่าเขาติมน้ำไว้หลายเลยเมื่อคืนโอเคอบไวจนเราเปื่อยนี่คืออบเป็ดเฮาจะในการชิพากันเตรียมออกนะ้ำอบเป็ดน่าอร่อยไหมเปื่อยแท้เปื่อย